นี่เป็นทางด่วนนะครับที่ จะเดินทางจากตรงใกล้ๆหมอชิตนะครับ ไปทาง บางบัวทองแล้วก็บางแคครับ เป็นเส้นทางเปิดใหม่นะครับ ถ้าเมื่อกี้ตรงไปทางนู้นเนี่ยก็จะไปทาง งามวงวานนะครับอันนี้ก็เป็น ที่สถานี ใกล้ๆกับหมอชิตใหม่นะครับ นี่ก็เป็น โทเวย์ตัดผ่าน ก็สองข้างทางเนี่ย มันก็มีคอนโดเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ โอ้ตรงนี้ก็ลงวงสว่างได้ ลงบางโพ ตรงไปก็จะเป็นราชพฤกษ์นี่ผม เป้าหมายปลายทางของผมก็อยู่ ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับนี่ผมขึ้นมาจากทางด่วนพระรามเก้า ก็จะเริ่มมาถึง ไว้ให้เห็นภาพประวัติศาสตร์ สักนิดหนึ่งนะครับ อ๋อมีลงวงสว่างบางโพตรงนี้ ผมวิ่งยาวไปกาญจนาภิเษกเลยครับ โอ้ โอ้วันนี้ก็เห็นรถไฟฟ้า สายสีอะไร ตรงนี้ลงเตาปูนได้นะครับ มีวิชพาร์ค ถนนยังโล่งมากเลยนะครับเนี่ย รถก็ยังไม่เยอะนะครับ นี่กำลังมุ่งหน้าไป เส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับบน ทางด่วนที่เปิดใหม่ รถก็ยังโล่งครับ เมื่อกี้ทางถ้าตรงไปก็จะไปฝั่งไอ้ แยกเข้ามาก็จะไปโน่นนะครับงามวงวานแล้วก็แจ้งวัฒนะครับ หลายท่านน่ะรวมถึงผมด้วยก็จะงงนะครับว่าเอ๊ะทางด่วนตรงนี้ทำไม ทำเสร็จเร็ว ปรากฏว่ามันวิ่งผ่านสวนครับ ตัดผ่าผ่านสวน เรื่องสวนไร่นาก็จะโอ้โหก็จะมาอีกทีเสร็จแล้ว อันนั้นก็ทางฝั่งที่เห็นอยู่นั้นก็คือจะเป็น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ จุฬาก็ตรงนี้เลย มีลงจรัญสนิทวงศ์บางกรวยหนึ่งกิโลอ่า ขับรถ ผ่านถอยนี่สะพานพระรามหกครับ วิ่งขนานกับสะพานพระรามหกนะครับ ตรงนี้ก็คือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ย นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อยู่ตรงสะพานพระรามหกเลยครับ ลงตรงนี้ลงบางกรวยได้นะครับลงบางกรวยได้นี่ก็ ทางขวามือทางนี้ก็คือ โรงไฟฟ้าพระนครเหนือนะครับบางกรวย วิ่งยาวไปกาญจนาภิเษกครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณนี้ ขับด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบครับผมไม่ได้เร็วมากสบายๆครับ รถโล่งดีครับเดินทางสะดวก ที่วิ่งสู่กรุงเทพมหานคร ชานเมืองชั้นนอกนะครับเส้นนี้ก็ไปลง ไปบางแคไปกาญจนาภิเษกราชพฤกษ์ เห็นสะพานพระรามแปดครับ ไกลๆทางโน้น ได้ พระรามแปดนะครับ นี้ลงถนนสิรินธร ถนนสิรินธรนี่ก็ใกล้ๆกับทาง เอ่อ เส้นที่วิ่งไป ถนนเอ่อ สะพานกรุงธนนะครับวิ่งได้ สะพานกรุงธนหรือสะพานสังฮีนะครับผม เห็นสะพานพระรามแปดนะครับทางโน้น ลงบางกรวยไทรน้อยได้ทางซ้ายมือนี่นะครับ ก็ถ้าดูจริงๆอ่ะตรงนี้ก็เหมือนกับขนานกับ ทางรถไฟนะครับ ขนานกับทางรถไฟที่ วิ่งไปสายใต้ครับ เพราะว่าเขาจะเลียบมาทาง สะพานพระรามหกด้วย ที่เห็นนั้นก็เมื่อก่อนเป็นตึกกระทรวงวัฒนธรรมตอนนี้ไม่รู้ยังเป็นอยู่หรือเปล่านะครับ วิวสวยจังเลย ทางนี้ตึกสูงไม่ค่อยเยอะนะครับจะเป็นคอนโด ซะมากกว่าไม่ใช่อาคารสำนักงานแบบในกรุงเทพมหานครใจกลางนะครับ อันนี้ก็จะช่วยลดอำนวยความสะดวก รถยนต์ที่จะออกจากเมือง ได้อย่างรวดเร็วอีกทางหนึ่งนะครับ ที่เห็นตรงนั้นก็คือประมาณแถวแถวพระปิ่นเกล้าครับ เห็นลิบๆทางนู้นก็คือสะพานพระปิ่นเกล้านะครับทาง ที่เห็นทางให้ดูทางนู้นนะครับ ราชพฤกษ์ลงหนึ่งกิโลครับตรงราชพฤกษ์เนี่ย ที่จะลงทางนี้นะครับก็สามารถจะต่อไปทาง ถนนบรมราชชนนีได้นะครับ หรือจะวกออกไปทางเส้นปิ่นเกล้าเลยก็ได้ก็สะดวกดีนะครับ มีรถตู้วิ่งผ่านมาทางนี้ด้วย ไปบรมราชชนนีผมจะลงที่กาญจนาภิเษกครับ ก็คือบางแคบางบัวทอง ตอนนี้วิ่งมาแปดนาทีแล้วครับจากตรง ที่ด่านที่จ่ายเงินทางหน้า ที่เห็นที่ถนนวิ่งรถตรงนี้นะฮะที่ขนาดนี้คือถนนบรมราชชนนีนะครับ แล้วก็ลงตรงนี้ได้เลย ราชพฤกษ์บรมราชชนนี ตรงไปเส้นกาญจนาภิเษกต่อครับ ยาวเลย ค่าทางด่วนห้าสิบบาทครับ แถวนี้โล่งเลยครับ ที่เห็นโบสถ์ทางนู้นนะครับ ตรงมือเมื่อกี้ก็เส้นผมจำได้คือโบสถ์ตรงนั้นจะอยู่ตรงถนนราชพฤกษ์ครับ นี่ก็เป็นสนามไดกอล์ฟเสรีกอล์ฟนะฮะ นี่ครับ ตรงนี้ขนานกับ ถนนบรมราชชนนีเลยครับ ดูวิวกว้างกันเลยโอ้โหทางโล่งมาก นะครับบรมราชชนนีที่นะข้างบนมาทางนี้ฮะ รถวิ่งเข้ามาตรงเส้นนี้ขนานกัน ตรงเข้าไปเส้นนครปฐมพุทธมณฑลทางนู้นครับ ยาวไปเลยครับ แถวนี้สมัยก่อนนี่ก็เป็นสวนนะครับเรือกสวน นี่ก็จะเป็นเขตของจังหวัด นนทบุรีแล้วนะครับ เข้ามา ครับเส้นกาญจนาภิเษกอีกหนึ่งกิโล ก็ไปบางแคบางบัวทองทางนู้น สะดวกครับ สะดวกมาก ก็เริ่มตีห่างจาก บรมราชชนนีแล้วครับ วิ่งจากกำแพงเพชรสองนะครับ ตรงใกล้ๆหมอชิตนะครับ มาถึงเส้นกาญจนาภิเษก นี่บันทึกไว้วันพฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัสบดีที่ห้ามกราคม สองห้าหกศูนย์ครับ คนในอนาคตวันข้างหน้าดูนะครับ ตอนนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหกนาทีครับ วันพฤหัสบดีที่ ห้ามกราคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบ ครับ ผ่านปีใหม่มาได้ ห้าวันแล้วครับ ที่ศาลตลิ่งชันนะครับ ที่เห็นตรงนี้ ศาลตลิ่งชันครับ บางแคบางบัวทองนะครับ ศาลตลิ่งชันอยู่ตรงนี้ เรียบวิ่งดีมาก สมาคมชาวปักใต้ สำนักงานอัยการเขตตลิ่งชัน นะครับ ใกล้จะลงแล้ว เดี๋ยวผมก็ต้อง ดูว่ามันจะมีทางกลับรถตรงไหนที่วิ่งขึ้นไปทาง บางบัวทองนะครับ ใกล้จะลงแล้วนะครับ อ๋อ นี่วิ่งยาว เห็นไหมฮะวิ่งคู่ขนานมากับทางรถไฟเลยครับพอลงมาปุ๊บก็เจอทางรถไฟเลย ตรงไปนี่ก็ไปอีกนิดนึงก็จะเป็นศาลายาแล้วนะครับ ก็วนไปทางจตุจักรได้ กลับไปทางเดิม จตุจักรชิดขวากลับรถขึ้นสะพานนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสอง นาทีนะครับ จากกำแพงเพชรสองมาถึงกาญจนาภิเษก เป็นเส้นทางรอบนอกนะครับเส้นกาญจนาภิเษกนี่ก็จะไป อำเภอบางบัวทองบางใหญ่ ไปสุพรรณบุรีนั้นด้วยนะทางนู้นได้นะครับ หรือจะไป บางแคออกไปทางพระรามสองเลยนะครับ กาญจนาภิเษกตรงไปอีกนะครับ มีเห็นป้ายเขียน บางบัวทองครับ บางบัวทองต้องชิด ไปทางไหน ออกไปทางขวามือครับ กาญจนาภิเษกบางบัวทองครับนี่ครับ ถ้าไปบางบัวทองไปทางขวามือนี่ก็สามารถตรงไปทาง สุพรรณบุรีได้เลยนะครับ จากที่ผมบันทึกภาพมาถึงตรงนี้ ที่ขึ้นทางทางด่วน กำแพงเพชรที่การจ่ายเงินเมื่อกี้นะครับมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ สิบสี่ นาทีครับ วน ทางสะดวกที่ผมคิดไว้ก็คือวนเข้ากาญจนา ลงมา จากทางด่วนนะครับวนเข้าเส้นกาญจนาภิเษก นี่ครับจะม้วนลงไปแล้วครับ สะดวกมากครับผม กลางเมืองครับ มาตรงนี้แป๊บเดียวเอง ครับเข้าสู่เส้นกาญจนาภิเษกแล้วก็ ตรงไป บางใหญ่บางบัวทองนะครับแล้วก็ไป สุพรรณบุรีได้เลยครับ จะขึ้นเหนือออกไป บางปะอินนู่นเลยนะครับอยุธยา ออกสระบุรีไปเลยก็ได้นะครับ เอาละครับก็เข้าสู่เส้น กาญจนาภิเษกแล้วครับผมนี่ฮะ เห็นป้ายข้างล่าง สีนั่นน่ะสีน้ำเงินน่ะยินดีต้อนรับสู่จังหวัด นนทบุรีครับ ก็ขอจบการรีวิวคลิปเส้นทางทางด่วนใหม่นะครับกำแพงเพชรสองถึงกาญจนาภิเษกครับผม ขอบคุณมากครับที่ได้ติดตาม ช่อง ยูทูบ ดอท คอม สแลช ไตรเมมโมรี่ ครับ